ไปดูกันที่ประเทศแอฟริกาฝั่งตะวันออกกันบ้างนะครับสำหรับนมอูฐนี่ถือว่าเป็นนมที่มีสุขภาพที่ดีกันเลยทีเดียวครับ เนื่องจากนมอูฐนะครับคุณผู้ชมมีไขมันเนี่ยต่ำมากและก็เชื่อว่ามีสรรพคุณในการรักษาโรคเกษตรกรที่แอฟริกาตะวันออกจำนวนมากนะครับในพื้นที่ที่ร้อนและแห้งแล้งเนี่ยเป็นเจ้าของอูฐเนี่ยกว่า 60% นะครับ ทางด้านปีเตอร์วากาบาจากรายงาน Smart Money ของ BBC นี่นะครับได้เดินทางไปยังเขตร้อนและแห้งแล้งทางเหนือของ เคนยา
From the skin to the toe to the hair,
ซึ่งเขาได้พบกับ คู่สามีภรรยาที่ขาย นมอูฐได้มากถึง 10,000 ถึง
everything about the camel is medicine. For example,
15,000 ลิตรต่อวัน
when my mom was buying this milk, she had diabetes.
นะครับ มนุษย์เนี่ยบริโภค นมอูฐมานานกว่า
She was buying milk.
6,000 ปีแล้ว
It was the basic fever she had
ช่วงไม่กี่ปีนี้นะครับนมอูฐเนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นทั่วโลกคาดว่าอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมีมูลค่าต่อปีราว
from diabetes. It helped.
300,000 ล้านบาท นมอูฐเนี่ยมีราคาแพงแพงมากครับถ้าเทียบกับนมวัวเนี่ย คุณแซมแซมฮาจิเจ้าของไวท์โกเนี่ยนะครับได้กล่าวว่า แน่นอนนะครับเขาบอกว่านมอูฐเนี่ยนะครับมีเกษตรกรที่อยู่ในแอฟริกานะครับมีเป็นเจ้าของอูฐเนี่ยกว่า 12 ล้านตัวได้มีชื่อว่ามีคุณสมบัติในการรักษาโรครวมไปถึงผิวจนทำให้ถึงนิ้วเท้าไปจนถึงเล็บเลยครับทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวกับอูฐเป็นยายกตัวอย่างนะครับตอนแม่ ของคุณแซมแซมนี่นะครับได้ซื้ออูฐมาเนี่ยแม่เขาเนี่ยมีไข้สูงจากการป่วยเป็นเบาหวาน เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยนมอูฐมันช่วยได้นะ เมื่อเห็นช่องว่างนี้ในตลาดทางด้านคู่สามีภรรยาคุณแซมแซมเนี่ยจึงก่อตั้งบริษัทไวโกขึ้นในปี 2017 เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับในนมอูฐ ทางด้านจามาวอเซมนะครับเจ้าของไวโกเนี่ยนะครับก็มีการกล่าวว่าลงทุนจำนวนมากในนมส่วนหนึ่งคือความสะอาดของนมเพราะมีหลายที่ที่คนรับนมอูฐมาส่วนใหญ่เป็นนมที่ผ่านการรมควัน เหตุผลที่พวกเขารมควันนมอูฐคือเพราะมันเป็นรูปแบบหนึ่งของการถนอมอาหารที่ทำกันมาเนี่ยเพราะพวกเขามาจากหมู่บ้านและอยากจะนำนมอูฐเข้าไปในเมืองเราไม่มีรถบรรทุกปรับอุณหภูมิหรือของจำพวกนั้นเราเห็นช่องว่างตรงนี้ตลาดสำคัญของเราคือคนที่ได้รับคำแนะนำจากแพทย์และซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆอันนี้คือคำกล่าวของคุณวอลเซมนะครับเมื่อเทียบกับวัวอูฐเอาตัวรอดได้สบายในเขตร้อนและแห้งแล้งนะครับ
WeRNews ข่าวในมือคุณ